สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมจะนำเสนอ เครื่อง BK Precision รุ่น PV 685 MR เป็น power supply แล้วก็เป็น PV simulation นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยจะแนะนำเรื่องของการ ต่อสายนะครับ ซึ่งจะหมุนให้ดูด้านหลังนะครับ ชัดไหมฮะ เข้ามาใกล้ได้นะครับ ที่ด้านหลังนี่ก็จะมี จุดที่ต่อไฟเข้านะครับเป็นจุดนี้ซึ่งเวลาจะใช้ถอดเข้าถอดออกใช้สกรูตัวเล็ก ไขควงตัวเล็กนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมใช้งาน ส่วนพอร์ตที่เราต้องใช้เชื่อมกับคอมพิวเตอร์ ชื่อว่าพอร์ต USB นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้นะฮะก็ต่อ เอาไว้ได้เลยนะครับ ที่ด้านหลังนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ หมุนมาด้านหน้าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับด้านหน้าเนี่ยนะครับ ก็จะมีปุ่ม เปิดปิดเครื่องหรือ power on power off แล้วก็จะมีปุ่ม หมุนนะครับ เพิ่มค่าลดค่า อันนี้จะเป็น arrow นะฮะซ้ายขวา ซ้ายขวา แล้วก็จะมี function key นะครับ1นะฮะ1ถึง9แล้วก็0อยู่นี่ แล้วก็จะมีปุ่ม on off จ่ายไฟออกไปด้านหลัง นะครับ แล้วก็จะมี shift key V set ก็คือปุ่มปรับแรงดัน I set คือปรับกระแส นะครับ ส่วนมิเตอร์นี่คือดูหน้าจอนะครับ ให้มันแสดงหน้าจอที่วัดค่า ส่วนเมนูปุ่มเมนูนี้ก็ไว้ตั้งค่านะครับ ส่วนปุ่ม enter นี่ก็ไว้ ยอมรับหรือใส่ค่าป้อนค่านะครับ อันดับถัดมานะครับ เดี๋ยวลุกขึ้นนิดนึง เราจะ เอาโน้ตบุ๊กมาวางนะครับ เพื่อ ที่จะทำในลักษณะที่เป็นโหมดรีโมทหรือ auto นะครับ ก็เปิดโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็ เราจะมีตัว เขาเรียก dongle นะหรือเป็น USB นะอยู่ในกล่องนี้นะฮะ SAS PV Simulation สำหรับ PV Simulation เท่านั้นนะฮะที่ต้องใช้อันนี้นะครับ ซึ่งเจ้า USB dongle เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนUSB ปกติแต่มี license อยู่ในนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปในช่องที่เป็น USB สำหรับสาย interface นะครับ ที่เราต่อไว้ด้านหลังเนี่ยเราก็เอามาต่อ นะ เหมือนกันนะครับ ก็ สำหรับการเตรียมการเบื้องต้นนะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะฮะ การเตรียมการเนี่ยอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยควรจะทำก่อนที่จะเปิดเครื่องนะป้องกันความเสียหาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดปุ่ม power on ได้เลย นะครับ ซึ่งเรารอสักครู่นะฮะ เครื่องก็จะบูต นะครับ เห็นตัวเลขแล้วใช่ไหมชัดไหม นะครับ โอเคนะครับ ลองกดรีเซ็ตดูฮะ เราลอง ทำงานได้แล้วโอเคสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ